ตื่นเต้นแล้ว จะได้เจอน้องโตเกียวแล้ว โตเกียวมาฮับแล้วกะเดี๋ยวจะไปฮับนาริตาอยู่โรงเรียนวันนี้นาริตาเลิกเรียนค่ำพอดีเลิก4 โมงเพราะว่าน้องมีเรียนพิเศษนะคะคุณแม่โรงเรียนพิเศษให้น้อง จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
จำ
ท่านไหนหลังจู
เอากระสิจำรถเจ้าของบ่ได้ติ
โอ้ยโตเกียว ฮัลโหล
เอ๋
เอาก่อนแม่นะคะลูกก่อน
เอาบ่แม่นรถเฮาบอกไปแม่ หัวแต่ตื่น
เอารถคันนี้คือว่าแท็กซี่ น้องมาพูดสอนบอก
ไหน สวัสดีครับผมชื่อโตเกียวครับไหนแม่อยู่ไหน
ได้ของมาฝากหรือเปล่า
จุ๊บแม่ก่อนแล้วจุ๊บแม่ก่อน จุ๊บแม่ก่อนเร็ว
เนี่ย
งงละสิ
จำแม่บ่ได้
งงงงงง ต้องกระตือนบอก
หัวแต่ตื่น
นี่แน่จุ๊บเลย หอมทะลุ
ออกมาเลยก็ได้
ออกมาเลยมาแอน
ออกมาเลย อ๋อมันตูดเขาไปเนี่ยพี่ออกมาเลย
แม่นเพราะว่ามันบ่
เดี๋ยวรอกันหน่อย
ปิดลงก่อน
ย้อนสอนดอก
เอามาเลยออกมาเลย
รถบอลรถคันนี้มันไม่ได้มาทางนอก มันต้องเปิดรถอยู่
เฮ้ยเกียวครับคุยกับ FC หน่อยแล้วตะตอนยอนอะตะตอนยอนอะตะตอนยอนเห็นคุณเตอร์
เออ
อยากคุณเตอร์ กลัวคุณเตอร์เหรอ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเตอร์
ยังซื้อเสื้อผ้ามาฝากอยู่
เสื้อผ้าเยอะเลยลูก
เสื้อผ้าสวยมากเลยค่ะ
เรียกสันลูก อยากคุณเตอร์งงคุณเตอร์
งงงงงงอยู่
งงง
งงอยู่นะ
พวกเธอไปไหนมาใช่ไหม
ป่ะ
แต่ละแอบตอนข้างหลังบอกเขาแอบตอนข้างหลัง
อ่ะเนี่ยคุณเตอร์อยู่
อย่างอยู่
นี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนี่
ป่ะ
จ้าเอ๋
แอบเขานี่พ่อ
อาจจะอาตอนยอนอาจจะอาตอนยอนยิ้มก่อน จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บแม่ก่อน จุ๊บก่อน
สิมาพอหยัง
จุ๊บก่อนเร็วๆ
อ๋อ
กินหอมครับ
เอาเวลาไปแจ๋ว
โอเคเนาะ
ไปไหนลูกขี่รถเหรอ ไป ขึ้นรถเนาะ ขึ้นรถเนาะบึ้นบึ้น
เปลี่ยนโซเฟอร์เลยค่ะ
ได้ค่ะมาเปลี่ยนโชเฟอร์คุณแม่จะขับนะคะโอเคค่ะจะรีบไปรับนาริตะนะครับผม
จะบอกเขาวันนี้ว่าหน่อย
ใจมานั่งกับแม่มาที่นี่มาให้แม่ขับ